รายวัน แต่ว่ารัฐบาลไทยน้องเกดขออยู่ตำหนัก อาจารย์น็อตตี้เลยอยู่กับปูดำเลย
แม่น แม่นจ้ะ จ้ะ
ไปเมื่อแรกไปฮอดวันที่17ก็ไปขอเลย
จ้ะขอแล้ว
ได้ตัวใดบัดนี้เมื่อ
ได้809จ้ะ
ซึ่งตอนนั้นบ่ท่านได้รู้เลขอาจารย์น็อตเนาะ
บ่ทันได้รู้จ้ะว่าอาจารย์ให้ตัวใดแต่ว่าหนูไปจุดธูปได้ 809มาตรงกับอาจารย์พอดีจ้ะ
บัดนี้มา
809คือรัฐบาลไทย
แม่นจ้ะรัฐบาลไทย
เพิ่นตีไปทางหน้าคือตีไปทางหลังเนาะบัดนี้น้องเกด
809นะครับของน้องเกดนะครับ
แต่ปูเพิ่นก็บอกว่าให้เอาให้เป็น
ครับ
ให้เอาให้เป็นเพิ่นมาอยู่นำแล้วให้เอาให้เป็นหนูก็ไปจุดธูปบอกเพิ่นคืนต่อมาก็เอ้ยคืนนั้นแหละหนูมาฝันว่าเพิ่นก็บอกว่าให้เอาให้เป็นเมื่อวานก็ได้จ้ะฮานอยนี่เพิ่นให้หนูมาสี่ห้างวดแล้วแต่ว่าหนูซื้อบ่เป็น
809รัฐบาลไทย ฮานอยอะไรนะเมื่อกี้
ฮานอยสี่
มีคนโทรเข้าบ่
สี่หยังวะ
เนี่ย
มีอยู่เมื่อกี้นี้
486
486 486 มื้อนี้จ้ะ
486 เนาะ มื้อนี้เนาะ
แม่นจ้ะฮานอย486
ขอเพิ่นแบบไรน้องเกดจุดธูปขอบอกครับ
แม่นจ้ะจุดธูปขอ
น้องเกดเพิ่นจุดธูปขอกับปู่นะครับ
เพิ่นว่าเพิ่นจะมาให้ตลอดแต่ว่าให้เอาให้เป็น
อ่ะเดี๋ยวรอตัวเลขน้องเกดแป๊บนึงเนาะ
ยอดวิวดีฉันเรา
แต่ส่วนตัวน้องเกดถ้ามักพิเศษมักสุดๆน้องเกดมักตัวใด
ยอด
มัก80จ้ะ
มัก80อันนี้คือเลขธูปที่จุดขออยู่ที่ปู่องค์ดำเนาะอยู่ตำหนักอาจารย์น็อตตี้เนาะ
ไม่สดก็ดีตัวนี้ อ่ะเตรียมจดเตรียมแคปกันได้เลยนะครับสำหรับ
แคปหน้าจอ นะครับ
สำหรับถ้า FC ที่จะติดตามน้องเกดให้ติดตามได้ทางช่องทางไหนบ้างคะ
แนวทางของน้องเกดเนาะ
เพจจ้ะน้องเกียรติพารวยกับ YouTube น้องเกียรติพารวยจ้ะฝากช่องนำเด้อจ้ะ
ค่ะท่านผู้ชมนะคะก็เป็นตัวเลขของน้องเกดนะคะ
เกตนะครับ
น้องเกดคนมีเซนส์นะคะท่านผู้ชมงวดวันที่1พฤศจิกายนพศ2566นะคะ809 80 89 09นะคะ
809เลขประมาณเมื่อกี้นะครับ
เอาให้พี่โชคชัยเบิ่งน้ำแหน่ครับ
แล้วก็อย่าลืมนะคะตัวกัน86แล้วก็06นะคะท่านผู้ชม
พี่โชคชัยก็เห็นแล้วบัด
น้องเกด
แคปหน้าจอเลยเด้อ
คนมีเซนส์
ใครเข้ามาแคปหน้าจอนะคะ
ตามแนวทางรอปู่บ่ถือนะครับปู่บอกเราบ่ได้เลย โอเค
809
809
80 89 09 กัน 9 กลับหัวเป็น 6 86 06 ใช่ สด
น้องเกดคน น้องเกดคนมีเซนส์นะคะท่านผู้ชม
เพิ่นคือว่าพากันเว้าแหน่
บอกน้ำเพิ่นแหน่
เว้าแหน่ครับ
บอกน้ำน้อง
เว้าแหน่
เพิ่นบอก
ถามแน่ถามแน่
เออ
เพิ่นบ่
พี่น้อง
มันคือตรงเลขดัง
ฮะ
ดังตรงเลขอาจารย์นตตีบ่
ตรง
ก็ตรงแต่ว่า
บอกไปพอมันมาบอกไป
พ่อน้องเกดพ่อน้องเกดมาเข้าฝันอีกไป
บ่จ้ะมาในฝันเลยว่าเขาเฮียนบ่ได้บ่ฝันหาอีกเลย
ตั้งแต่ที่น้องเกดถูกมาตลอด ตั้งแต่พ่อเสียไปจากปีแล้วค่ะ
2 ปีจ้ะ
ก็คือพ่อจะมาบอกเลขแล้วก็จะถูกตลอดเลย
แม่นจ้ะบอก
ตรงๆพร้อม
แม่นจ้ะบ่ต้องไปซื้อตัวอื่นคันบอก12ก็คือต้องซื้อแต่12บ่ซื้อตัวอื่น
อันนี้คือความฝันคันพ่อมานี่บ่ผ่าน แต่ว่าช่วงนี้จะเป็นปู่ดำเนาะน้องสิซื้อพันจากปู่ดำเพราะว่าพ่อมาบอกว่าพ่อเข้าบ้านบ่ได้แล้วเพิ่นก็บ่มาหาอีกเลย
บ่มาแล้วบอกแค่ว่าเขาบ้านบ่ได้ก็บ่มาอีกเลย
แสดงว่างวดนี้น้องเกดคิดว่า ปูแมันบ่ค่ะสิได้ตัวเลขจากปูองค์ดำแม่นบ่ค่ะ
เพิ่นมาบอกว่าให้เอาให้เป็น
ให้เอาให้เป็น
แม่น
เอาย้ำคำเว้าเพิ่นเนี่ยค่ะ เพิ่นว่าจังใดเนี่ยก่อน
มาอยู่นำแล้วให้เอาให้เป็น
ค่ะ
รวมๆมาเพิ่นให้หนูมาสี่ห้างวดแล้ว
ค่ะ
ฮานอยจ้ะแต่ว่าหนูบ่ซื้อซื้อบางงวดจ้ะ
แล้วบัดนี้ถ้าเป็นว่าเลขรัฐบาลไทยนี่น้องเกดมั่นใจในชุดใดค่ะ
นี่นะจ้ะ
เป็นชุดนี้เลยบ่
ชุดเดียวจ้ะแม่นจ้ะ
อันนี้คือเป็นเลขที่เฮาจุดถูกแม่นบ่
แม่นจ้ะจุดธูป
809
สมมุติว่าเลขมันออกในชุดนี้น้องเกดได้เว้าได้หยังกับปู่เพิ่นไว้บ่เพราะว่าตอนที่น้องเกดไปขอน่ะ ของานได้งานแม่นบ่
จ้ะ
ขอโชคได้โชค
จ้ะ
บัดนี้มาที่ว่าตัวเลขที่สิขอเนี่ย ที่ว่าน้องเกดว่าอันนี้เป็นรัฐบาลแม่นบ่คะ
จ้ะ
ถ้าแม่นว่ามันออกสามตัวนี้น้องเกดได้เว้ากับปู่ว่าจังไดบ่คะ
ก็จะไปหาเพิ่น
ไปหาซื่อๆบ่ฮู้จังไดแน่
น้องผู้หนึงเขาบอกว่าจะไปล่ำให้จ้ะถ้าออกตามตัวนี้
หมายความว่าน้องเกดนี่
บอกกับเพิ่นไว้
เราก็เพิ่นไปหาแล้วก็สิเอานางรำไปถวายนำบ่
แม่นจ้ะ
ค่ะ
แสดงว่าซื้อไว้หรือยัง
น้องเกดซื้อไว้แล้วบ่
ซื้อหรือยัง
ซื้อไว้แล้วจ้ะ
น้องเกดซื้อตัวไหน
ซื้อนี่นะสามตัวนี้นะแต่ว่า
09
บ่ 809แต่ว่าหนูเน้น80จ้ะ
809น้องเกดเน้น80นะ
ซื้อไว้หลายปานใดแล้วน้องเกด
หนูบ่ค่อยได้หลายหรอกจ้ะ
แต่ว่าน้องที่จะไปลำนำน่ะเขาก็ซื้อนำแม่นบ่ซื้อนำบ่
ซื้อบ่ บ่รู้คือกันจ้ะว่าเขาซื้อบ่
อ๋อบ่แน่ใจแต่เขาก็สิไปล่ำซอยสิบ่
เขาบักแกมบ่
อ๋อ
เขาสิไปล่ำซอยหมู่
เขาบักแกมบ่ โอ้
พี่น้อง
โอ้
ก็สรุปก็คือสิเป็นตัวเลขของน้องเกดคนมีเซนส์เนาะค่ะเนาะ
เลขพอบ่ทันได้แม่นบ่
บ่จ้ะพ่อบ่มาเข้าฝันเลยบ่มาบอก
มื้อใดเพิ่นสิเข้าฝันปกติแล้วมื้อใดวันที่ใดเพิ่นเคยมา
มื้อเลขสิออก
มื้อเลขสิออก
เมื่อเลขสิออก
แม่น
มื้อเลขออกเลยบ่
ก่อนหวยออก
ก่อนหวยออก
คืน
คืนวันหวยออก
คืน
มื้อหวยออกนี่ส่วนมากจะบอก
คืนหมาหอนคืนหมาหอน
ก่อนหวยจะออก
แม่นจ้ะมักนอนยามมื้อวัน
อืม
เอาแสดงว่า FC รอ
มื้อหวยออกเลยวันที่ 1วันที่ 16
อ๋อ
ยามกลางเว้นก็บอกว่าแต่มันหลับ
มื้อนั้น
แม่น
อืม
มื้อนั้นให้น้องนอนเด้อ
<laughs> อย่าไปกวนเด้ออัน
เออ
เมื่อนั่นบอกมันบอกอยู่ดิอ่านไปแม่งไปนอนมาสั่น
เพราะว่าน้องเกดอยู่บ้านเดียวกันกับปู่ดงนาเพิ่น
ค่ะ
ดงนาเพิ่นแล้วคนแม่นฮอดมื้อเลขออกนี่หมู่บอกให้นอนเลยบ่ต้องทำงาน
โอ้
สิเป็นแบบนั้นตื่นขึ้นมา10นอนแค่10นาทีหรือ1นาทีนี่ลุกขึ้นมาได้เลขเลยไปซื้อถูกเลย
แม่นจ้ะ มื้อนั้นหนูเผลอหลับก็ได้
นั่น
พ่อมาบอกไปซื้อเลข
หาลางเที่ยย่างไปดีๆหลับหน่อยๆหลับในนี่ได้เลยเลขเลยดิน้องเกดนี่คนมีเส้นอีหลี
พี่น้องปกติน้องเป็นคนที่สิบ่อยากเว้าเด้พี่น้องเอ้ย
ครับ
แม่นจ้ะ
พอดีหน้าเฮฮาเพิ่นมาเว้าเพิ่นก็เลยเอ้าเว้าสู่พี่น้องฟังหมดเปลือกเลยมื้อนี้
อืม พี่น้องรอเด้อครับเด้อรอฝันอีกเทื่อนึงแต่ว่านี่ก็แม่นอยู่แล้วใส่ตัวเลขมาให้เบิ่งดู นี่บ่ตัวใดนัก ตัวมากนี่บ่
แม่นจ้ะ
โอ้ยเลขมาแต่ไสล่ะน้องเกด
จุดธูปได้จ้ะขอ
จุดธูปได้ ปัดโทปัดโท มันคือใกล้กับเลขอาจารย์น็อตแต่เนาะ80นี่ซื้อได้บ่เนาะพี่น้องเอ้ยบาดนี้ เนี่ย8008ตัวเน้นตัวหนักนะครับ เอาล่อเลขฝันน้องเกดอีกเมื่อนั่น วันใกล้วันหวยออกก็แล้วกันเนาะมาย่ำใดมาตะบอกถือรถ เอาได้ทุกคนไป
เอาได้สุกคนแล้ว
ได้ทุกคนแล้วเนาะขอบคุณพี่น้องนะครับขอบคุณน้องเกดเด้อนะครับขอบคุณมากๆคร
คัรับขอบคุณน้องเกดครับ
บ ครับ